ตามกันต่อนะครับผม ก็ยังอยู่กับผม ตี๋เล็กสายมันนะครับ แล้วก็สองรถหล่อ รถขายกับข้าวแล้วก็น้องมะนาวครับ กำลังเชื่อม ฝาท้ายนะครับ ฮะ เอาคนจะบ่จุกสติบัดนี้
จุกดอกไม่จุกจังได
เสียบอยเอาน้ำมะพร้าวมากินด้วย มันจะคึกแล้วทีนี้
มันสิคึกคัก
คึกวะ
คักคึก
ไปที่ใส่ ทำเป็นสลัดแล้วก็เชื่อม ไม่ชอบเลย
อยากด้วย โอ้ยจะว่าถือเถอะ ว่าเนี่ย
ตอนนี้ไปค่ายจะมะ มาเองนะ
ใช่
เซลฟี่กันแล้วครับฝั่งนี้ เซลฟี่อวดกันกินน้ำมะพร้าวแล้ว
บอกเลยนอนอีกแล้วที่นี่อย่าว่าอะไรดิ
นอนอีกแล้ว
หาหมองลงใส่เนาะแบบนี้เนาะ
หามังลงใส่เนาะ
เสียแอดขึ้นยากเลยแบบนี้
ขึ้นเพิ่งหาถุงเลย
โอ้ย
คึกนะ
กินจนเหลือเว้ย
หมดแล้วกินเดียวขึ้น
<laughs>
กินเป็นลังเนาะกินจนเหลือ
คนเขาคนจีคนจี โทรศัพท์เนี่ยหัวกันเขาคนนั้นคนนี้แซ่หัว เสียอยู่ไม่เสียอยู่
สองอันบ่
เนาะ
ของเจ้าสองอัน
สองอัน
บานพับหน่อย สองจุดนะครับเสียบอย เชื่อมบานพับฝาท้าย
ต้อง ใส่ร้อน เอาตัวไปส่งเขาเนี่ย
เสียต้อมครับ จัดสามช่าใส่ไปแล้ว เสี่ยบอยใกล้จะเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็จะมาต่อที่รถขายกับข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ เจอกันใหม่ครับ กลับบ้านก่อนครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ